ครับ
ครับผม เปิดกล้องหน่อยค่ะ
เปิดไลฟ์โคตรช้า
เปิดกล้อง
เข้าในคอมครับกล้องเปิดไม่ได้
นรวัฒน์เปิดกล้องหน่อยค่ะ
เอ้าอะไรโยนไม่คุยแล้ว
ไม่ต้องพูดอะไร
ถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ
หน้าเหลี่ยมเนี่ย
เข้ามาเดี๋ยว
เฮ้ย
เราจะเริ่มบ่าย 1:10
เฮ้ยหรือมันอยู่ในรถดิเดี๋ยวสักพักตุ้มสิบล้อหาม
เจ
เฮ้ย
นี่นะนี่ใครเนี่ย
สิบล้อหามปัง
เนี่ยนี่ใครเนี่ยมาเนี่ยใช่ไหม แม่งมา
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนช้อนแกง
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยเปิดเพลงแดนทำไมวะ
เฮ้ยจะเปิดทำไม
ไม่ซ้ำหน้ากันเลยเฮียกูเรียนนะเฮียไม่ซ้ำหน้ากันเลยอ่ะ
เปิดเพลงแดนวะ
กูไอ้เหี้ยไอ้
นักศึกษานักเรียนทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาใหม่เนาะ
ประเด็นก็คือปัญหาอย่างโดนช็อตแกงเหรอไอ้สัตว์
หน้ามีหน้ายิงแม่ง
แนะนำตัวได้ไหมครับ
กูไม่แน่เป็นอะไรไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรียนไปสักพักได้ยินเสียงตุ้ม เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย
ไปดูปุ๊บสิบล้อหามทำไงน่ะไอ้เหี้ย โอ้เสียงยังบ้าเหี้ย เปิดเข้าไปดู
เออ
เรียนสายอะไรคะวิคณิตศิลป์คำนวณ
เฮ้ยใครวิ่งไปรุ่นซาวแพดวะ
สุดยอดมาก
เยสไม่รู้ซาวแพดวะ
เป็นหาดาวดวงใหม่ครับดาวดวงใหม่
ดาววีเคครับผมจะเป็นดาววีเค
จะเป็นดาวซินโดรมแล้วตอนนี้
เรียบ
มายังเอายัง
แต่ไม่ราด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 า
ไม่ครบ
ได้ปล่อยเธอเหงาเลยก็เศร้าทั้งปี
นะคะเราทั้งสองคน
เธออาจารย์อาจารย์แบบนี้
ครูทั้งสองคนนะคะมาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีเทคนิคลานนาเชียงใหม่นะคะเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวเหมือนครูนะยกตัวอย่างเลยสวัสดีค่ะ
แล้วถ้ากูไม่ทำมึงจะเป็นอะไรไหม
เฮ้ยเงียบก่อน
สวัสดีครับเป็นเลขที่2ชอบกินทุเรียนครับ
กูออกไรเชี่ยพอกูไปละ
อะไรนะชอบ
นี่อะไรเนี่ยคือมึงจะรู้ว่ากูชอบกินเพื่ออะไรวะ
เริ่มจากที่แรก
เจออย่างนี้กูออกเลยกูออกเลยอยู่ไม่ได้กูออกเลยอยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
กูออกแล้วอยู่ไม่ได้แล้วแนะนำตัวเนี่ย
ไม่ได้ให้แนะนำตัวไม่
ชอบกินทุเรียนเหมือนกันครับ ก็ติ้งเลยไอ้เหี้ย เจอกูดิ
สวัสดีค่ะชื่อ ปุ๊บยิบทันชิตาเตจศรีชอบกินแตงโมค่ะ
ชอบกินหัวใจเธอ
ก็ได้ค่ะ
เย้
ค่ะเลขที่7
ไม่ถึงไอ้ครูที่ชื่อไอ้
ชื่อ
พันเนี่ย
ครับชอบกินฝอยทอง
ฮะสายผลไม้ก็มาหวานมาละ
ฝอยทองนี่
ฝอยทอง
ค่ะ
มึงชอบกินฝอยทองเหรอเพื่อนชอบของหวานๆแน่เต็มปอดในดูทรง
เอ้ยปอมชื่อเมื่อกี้บอกชื่อ
โอเคได้ชื่ออัตตี้ฮะ
ออกทำไมอ่ะเออที่กูแนะนำตัวเป็นวัยรุ่นบ็อกซิ่งเลย
19 ขวบ
ชื่อซันนี่ค่ะ
ชอบกินเธออะไร
ชอบกินทุเรียนค่ะ
ชอบกินตีนค่ะ
ชอบกินผลไม้ครับแต่ชอบกินเธอไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
21ค่ะ
สาวแผ่นแล้ว
ไอ้อย่างเลี่ยน
ชื่อเนียชอบกินทุเรียนเหมือนกันค่ะ
นี่ต้นเมาเพลงเนาะต้นเนี่ยมาชอบกินลำไยกันหาอยู่ลำพูนอ่ะ
ถ้ามึงอยากกินตีนก็กูถามแค่นี้ตอบ
ชื่อไททันชอบกินข้าวครับ
ชอบกินข้าว
เออ
เออใครก็ฮู้หน่อยเชี่ยมึงบ้าเปล่าอ๋อสวัสดี
เฮ้ยกูจะเอากินอะไรดีวะ
ชื่อเรนชอบกินแซลมอนครับ
โอ้รวย
รวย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 
เดี๋ยวกูก็พาไปกรุงเทพหรอก
ชื่อไข่มุกชอบกินแตงโมค่ะ
แตงโมมาอยู่บ้านเดียวกัน20
โอ้ความจุ่มอยู่กับมึง
ชื่อใบบัวชอบกินมังคุดค่ะ
มังคุดใช่ผลไม้ยอดฮิตตอนนี้
เอาแล้ว
28เจ้าลูก
ชื่ออาร์ตครับชอบกินอาหารครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เกิน
ที่ชอบเป็นพิเศษสุดอันนี้
เพดีกีเพดีกี
ไอ้เกิน
เราคุยกันแป๊บหนึ่งเลยนะคะชอบยี่ห้ออะไรคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เพดีกีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จักวัยรุ่นสาวแผ่นแล้ว เดี๋ยว